เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม จะเปิดกล่องขึ้นมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันวันนี้มี challenge อะไรนะครับ Zombie Bank โอ้ ให้เล่นด่านนี้อย่างนั้นเหรอเอาตรงไหมด่านนี้ผมเองยังไม่เคยเล่นเลยครับ ให้ใช้ Easily ได้ และก็บวกกับ tier 4ให้ Village ว้าว โอ้ เน้น wizard น่าจะดีนะ ด่านนี้เน้น wizard ทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบก็อาจจะมีหวังอยู่บ้างปะลุย ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นอ่ะ ผมไม่รู้ว่าการเดินทางของบลูนส์มันมาทางไหนอะไรยังไง ออกมาจากข้างบนลงข้างล่าง จุดสำคัญคือจุดไหนจะเป็นจุดต่อสู้ที่ดีที่สุดที่วิลเลจสามารถที่จะ buff ตัว wizard ได้ดีที่สุดนะครับ เราใช้อันนี้ได้ เราใช้ Easily ในช่วงต้นเกมบวกกับ Dart Monkey น่าจะ work อยู่ แต่ว่าจุดไหนเป็นจุดที่ดีที่สุด หนึ่งนะ คิดจุดก่อน คิดจุดก่อน ด่านนี้ถ้าเราเน้นป้องกันข้างล่างก็ไม่เลวนะ เพราะว่าข้างล่างสามารถที่จะ buff โซนข้างบนกับโซนตรงกลางข้างล่างได้หมดเลย ถ้าไว้สักประมาณตรงนี้ ผมไม่เข้าใจทำไมตรงนี้มันเล็กมากครับ มันมีหินอยู่นี่เอง อ๋อ มันมีหิน มันวางตรงนี้ไม่ได้ มันมีหิน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ควรครับ ไม่ควรเล่น เว้นแต่ว่าเราสามารถทำลายได้ เราแค่ได้แค่รีมูฟรถข้างล่าง ตรงนี้ก็ไม่ได้ ตรงนี้ก็วางได้ วางได้ โอเค ข้างบนวางได้ งั้นจุดนี้แหละ จุดนี้แหละ จะเป็นจุดพิฆาตของเรา จุดนี้ โอเค น่าจะใช่ น่าใช่จุดที่ดี แต่มันกว้างพอที่จะวางได้ อย่างที่บอกแล้วทุกคน ผมไม่เคยเล่นด่านนี้นะ เพราะฉะนั้นผมอาจจะใช้เวลานิดนึง ในการคำนวณจุดในการวางครับ เพราะว่าเราวางวิลเลจได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น นี่คือโอกาสเดียวของเราที่จะวางตัวต่างๆ ให้ได้รับ buff ได้ดีที่สุด เรามีแค่โอกาสเดียวครับ เพราะฉะนั้นผมไม่อยากพลาด บวกกับ Dart Monkey แต่อย่าลืมว่าวิลเลจด่านนี้ไม่สามารถที่จะวางให้ up สายอื่นได้มากไปกว่านี้ เพราะฉะนั้นวงของเขามันจะค่อนข้างเล็ก วงของเขามันจะเล็กครับ จริงๆจุดนี้ก็ไม่ได้เป็นจุดที่ดีเท่าไหร่นะ แต่เล่นมาแล้วอะเล่นมาแล้วก็ต้องไปครับ สำคัญที่จุดเนี่ยแหละ แล้วก็เจ้าบ้านี่ มันจะไปเรียกมันเจ้าบ้าทำไม มันช่วยเรา เจ้าดาร์ทนี่ ผมไม่รู้จะไว้ตรงไหนเลยอะไว้ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ตรงนี้กว้างกว้างเอาการอยู่ โอเค โอเค มีพื้นที่อยู่ มีพื้นที่อยู่ จุดนี้จะเป็นจุดพิฆาตผมเลยนะมุมตรงเนี้ย ด่านนี้ต้องจบไม่สวยแน่ๆทุกคน มันอยู่ที่ตำแหน่ง มันอยู่ที่ตำแหน่งจริง งั้นเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ ไม่ วางได้ ไม่ ยังไม่ต้องวาง easily บวกกับ wizard ไปก่อนน่าจะดีกว่า Easily คู่กับ wizard ครับ ซ้ายหน่อย ขึ้นหน่อย โอเค ประมาณตรงนี้ ลงหน่อย โอเค เล่นอย่างนี้ไปก่อนทุกคน โอเค wizard ให้เล่นได้แค่สายล่าง และล่างที่ดีคือล่างอ๋อให้เล่นสายล่างนี่มา ผมนึกว่าสายบน แย่แล้ว ยิ่งแย่กว่าเดิมอีก สถานการณ์ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกครับ แต่ก็ไม่เป็นไร น่าจะทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกมาเราต้องเล่น banana farm แล้วมันให้เราเล่น banana farm สายได้แค่สายเดียว นั่นคือสายกลาง สาย bank สาย bank ก็ดีเหมือนกันนะ กับด่านที่เขาจำกัดจำนวนมาแบบนี้ สายกลางก็จะมีประโยชน์มากๆเลย จุดที่ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ถ้าจะให้มองแบบว่า เข้าข้างตัวเองมากๆหน่อยก็ไม่ได้แย่ครับผม ด่านเนี้ย tier ทุก tier ที่มันให้เราเล่นอ่ะ เราต้องใช้ให้หมด banana farm ต้นแรก tier ทุก tier ต้องใช้หมด แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมว่าผมวาง dart ไปเลยดีกว่า ถ้าไว้ไม่ดีแย่แน่ อนาคต ตอนนี้ dart ตัวนั้นยังทำอะไรไม่ได้ครับ ผมวางไปเฉยๆกัน และ Easily มันสามารถตีลงมาข้างล่างได้นิดนึง ตามที่คำนวณเอาไว้ก็คือว่าให้มันโจมตีได้ตั้งแต่ตอนบนแล้วก็ตอนล่างด้วย แบบว่าการหลุดได้หน่อยนึง dart ข้างล่างก็พลอยช่วยอยู่ บวกกับ Easily น่าจะได้อยู่ด่านนี้ให้เล่นตามปกติให้ไป 50 แต่แน่นอนครับ เราจะไปให้ได้ถึงด่าน 100 ถ้าทำได้นะ ผมจะพยายามที่จะทำให้ได้ครับ ยังดีที่ด่านนี้เรายังมีเจ้า Alchemist มาให้ใช้ และเป็น Alchemist tier 5 ด้วย tier แบบจัดเต็มจริงๆเลย ถ้าคิดจะเล่น banana farm สาย bank เนี่ย โอ้วางนี้ได้ด้วย ผมแนะนำให้ วางแบบ เฮ้ย จริงๆมันให้อัพสายบนได้นี่ เดี๋ยวอัพสายบนก่อนก็ได้ ก่อนที่จะอัพเพิ่ม สายบนก่อนให้แต่ละด่านมันให้เงินเร็วขึ้นมาตั้งแต่แรกเลย ตอนแรกผมก็ลืมไปนึกว่าติดนิสัยไงติดนิสัยชอบเล่นกับสายล่างกับกลางคู่กันมากกว่า แต่พอเป็นอย่างนี้แล้ว อัพก่อนจะ make sense กว่าเยอะเลยครับ อัพก่อนจะ make sense กว่ามาก แล้วก็เริ่มจะป้องกันไม่ค่อยได้แล้วถ้าเป็นประมาณอย่างเงี้ย ผมว่าด่านนี้แหละน่าจะเป็นด่านที่เราป้องกันไม่ได้แล้ว ผมต้องเอาให้มองเห็นได้ไกลขึ้นอีกนิดนึงให้เขาช่วยโจมตีตั้งแต่เนิ่นๆด้วยเจ้าดาร์ตอ่ะ510สักที510ละ โอเค banana farm ก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่ดีอะหลุดครับ มันเร็วมาก อัพ quick shot เพิ่มขึ้นมา ต่อให้มันจะหลุดก็ช่างมัน นิดๆหน่อยๆ ผมโอเค อย่าให้มันมากเกินไป แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะ wizard ตัวนี้ผมว่าเราเอาเป็น Wall of Fire ไว้ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมอัพมาก่อน เน้นการป้องกันก่อนแล้วค่อยเน้นการเงินเสริมขึ้นมาด้วย เฮ้ยแต่เดี๋ยว โอเค อัพไฟขึ้นมา เท่านี้ผมว่ามันไม่น่าจะหลุดเท่าไหร่ละในช่วงต้นๆอ่ะน่าจะสบายช่วงนี้นะ เพราะว่าไฟจุดอันนั้นอ่ะช่วยป้องกันได้ดีมากครับทำลายกลุ่มได้ดี แล้วปัญหาช่วงต้นเกมมันก็เป็นแค่พวกกลุ่มเท่านั้นแหละ ถ้าเราเคลียร์ได้ก็ไม่มีปัญหาครับพวกกลุ่ม กลุ่มบอลลูน เราเก็บกล้วยปึ๊บปึ๊บลองรีบอัพ bank ให้เร็วเลยนะ เพื่อจะได้แบบไม่ต้องมาเสียเวลาในการแบบมาเก็บแล้วได้เงินเพิ่มขึ้นอีกหน่อยด้วย ต้องรีบอัพ 2,900 กว่าไฟจุดตรงนั้นดีมาก ทำ damage ได้ค่อนข้างที่โอ้แต่สีม่วงคือปัญหาของทีมนี้ครับ สีม่วงคือปัญหาทีมนี้เลยเต็มๆเลย ไม่เอา ผมไม่อยากเสีย HP เดี๋ยวผมอัพ dart ให้กลายเป็น tier ที่สูงกว่านี้ เป็นสาย crossbow ครับ ช่วยยิง น่าจะทำได้ดีขึ้น เพราะว่าผมไม่อยากเสียเงิน จากการที่มันหลุดและเสียพลังชีวิตด้วยไง ด่านนี้พลังชีวิตค่อนข้างที่จะจำกัด ด่านตัวสีม่วงคือปัญหา มันเลยให้ dart มา เอา dart มาช่วย ลองดูก่อนแล้วกันว่าได้ไหม ถ้าดีปรับเป็น strong ด้วย ตัวธรรมดาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ไหวผมจะเป็น sharpshooter ครับ ให้เป็น tier ที่สูงขึ้นมาอีกเร่งความเร็วมาก่อน อ่ะ สีม่วงมา ไหว สบายละ โอเค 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 ตัวเหล็กเรามีทั้ง easily ทั้งไฟเผา เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาครับ เราได้ bank มาละอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่รอช้าครับ เก็บตังค์เพื่อซื้ออีกอันหนึ่งครับ ถ้าเราไม่เอาการเงินตั้งแต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะเอาการเงินตอนไหน เหล็กไม่มีปัญหากับทีมนี้อยู่แล้ว โอเค จุดไฟขึ้นมาแล้วก็อัพให้เป็นสาย bank ครับ เยี่ยม เหมือนเดิม อีกหนึ่งต้น และทีนี้ เราก็จะเริ่มโอเคมากขึ้นแล้วกับคือการเงินเรามันจะได้ประมาณหนึ่งแล้วเราต้องเน้นการป้องกันช่วงนี้ เพราะว่า ทุกตัวที่รวมกันอยู่ตรงนั้นอ่ะมันยังมีข้อเสียอยู่มันยังแต่ข้อดีคือมัน ตีได้หลายรูปแบบดีนะ แต่ข้อเสียคือ มันโจมตีได้ไม่ดีพอกับการสู้กับพวกโมแอปอะครับผมว่านั่นคือจุดด้อยของทีมนี้เลย แต่เราต้องเอาทุกตัวรวมไว้ในที่เดียวกันครับจะดีกว่า ผมเก็บเงินซื้อ banana farm อีกอันหนึ่งอะ โอเค โอเค โอเคได้ละ หลุดครับ อ่ะหลุดไม่เยอะผมยอมได้ collect ได้เงิน 6,000 กว่า อ่ะ collect มาก่อนแล้วกัน collect อด้วย ได้ sharpshooter แล้วทุกคน งั้นผมจะวางวิลเลจเสริมเข้ามาแล้ว วิลเลจจะทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบ ตัวนี้ ผมไม่ค่อยชอบตำแหน่งของเขาเท่าไหร่เลยเอาจริงๆเลยนะ ตำแหน่งเขาไม่ได้ดีอะ แต่ตอนนี้เรามีกฎความสามารถยืมเงินจาก bank ได้เผื่อเราเจอสถานการณ์ที่ไม่ดี เราสามารถที่จะยืม ผมวางไปก่อนแล้วกันเราค่อยคิด ไม่นายอย่าพึ่งวางนี่ก่อน ทีมนี้จะ work หรือเปล่าเนี่ยผมไม่กล้าการันตีใดๆทั้งสิ้นเลยครับ รู้สึกว่า weak รู้สึกว่าอ่อนแอ ไปยืมเงินมาก่อน ไม่ผมลองป้องกันดูก่อนว่าไหวไหม เอาเป็น Necromancer ถ้าได้นะเงินค่อนข้างแพงแฮะ แล้วด่านต่อไปมันมาแล้วอะ ยืม มาก่อนค่อยคืน
Get the big one! Good kitty!
โอเคทำลายได้ค่อนข้างเร็วครับเยี่ยม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม เราจะกดเป็น collect all เสมอนะทุกคน เวลา collect อะ จริงๆ เราควรที่จะ deposit เพิ่มด้วย โอเค การป้องกันตอนนี้เริ่มดีมากยิ่งขึ้น แต่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถแบกเราไปได้ไกลมากน้อยขนาดไหนกับทีมนี้นะ อ่ะ ตอนนี้แต่ละอันมีอยู่ประมาณ 3,000 กว่า อันนี้ผมอัพไปเป็นสาย loan ด้วย ไหนๆก็มีเงิน มันต้องมีตัวหนึ่งที่เป็น tier 5แน่ๆกับ banana farm จริงๆ ไม่จำเป็นก็ได้นะ เพราะถ้าเราจะซื้อ tier 5นะ ทุกตัวตรงนั้นมันก็คงเป็น tier ที่สูงสุดอยู่แล้วแหละ tier 5ไม่จำเป็นก็ได้ครับสำหรับเกมนี้ จบแค่ tier 4ผมยังรู้สึกว่าทำได้เลย ผมไม่อยากยืมเงินเยอะ ยืมเงินเยอะแล้วเดี๋ยว ติดหนี้เยอะ ไม่งั้นเราจะอัพมันมาทำไมล่ะ ถ้าเราจะไม่ยืม ตอบตัวเองสิ ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยว มันใกล้จะ bank จะใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะ collect มาทั้งหมดได้ 20,000 กว่า แต่ว่าหักลบกับ ใกล้ละอีก collect ไปเลยก็ได้ up 9 deposit โอ้ยผมกดผิด deposit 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 โอเค เราต้อง deposit ไปก่อนด้วยนะ เพื่อให้มันได้เงินเร็วขึ้นครับ โอเค เผามัน ถ้าสังเกตว่าผมจะเอาตัวเผาแค่ตัวเดียว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเกรดอย่างอื่นเพิ่ม เราสามารถยืมเงินได้2ครั้งนะ ตอนนี้ ต้นนี้อันนี้ยังเราชนะ challenge แบบธรรมดาแล้ว ซึ่งผมไม่ได้สนใจเรื่อง challenge ธรรมดาเท่าไหร่ ผมสนใจด่าน100ครับ ไป ด่านเซรามิกไม่น่าจะมีปัญหา โอเค เงินให้มันเก็บมาเรื่อยๆกัน ถ้าเป็นไปได้รีบซื้อ Banana Farm Tier 5 ให้ได้นี่จะแหลมมากเลย ถ้าเรา collect ตอนนี้เราจะได้ประมาณเกือบ 30,000 collect เลยแล้วกัน collect deposit ใหม่ deposit ใหม่ deposit ใหม่ ฝากเงินไปก่อน ฝากเงินไปในช่วงที่แบบว่ายังสบายๆเรื่องการป้องกันอยู่ เราก็จะฝากเงินไปเรื่อยๆนะครับ ฝากเงินให้มันเงินมันกลับมา เราก็กดออกมาใหม่ โอเค ผมชอบซอมบี้บลูนส์นะ ที่มันแบบคอยไล่ชนอ่ะ มันก็ทำ damage ได้เยอะดิ แล้วทุกคนตรงนั้นนี่คือแบบอัดแน่นกันมากเลยอะทุกคนเลย ทุกบลูนไอ้ทุกลิง ลิงทุกตัว รวมตัวกัน collect all deposit ใหม่ deposit ใหม่ deposit ใหม่ เงินจะเร็ว ลองสังเกตสิว่าเงินทีมนี้มันก็ไม่ได้ช้าเลยอะ ถ้าเราแบบว่า เอาออกเข้าเอาออกเข้าเข้าออกเข้าออกไปเรื่อยๆ นี่เรามี curse ของ Easily ละ เงินมีใน bank อยู่เกือบ 20,000 ถ้าถึง 30,000 เมื่อไหร่ผมสามารถที่จะ ยืม จริงๆเรายืมกด collect เงินก็ได้นี่ ก็เป็น option ที่ทำได้ครับจบด่านเนี้ยจบด่าน60ผมทำผมก็จะได้ tier 5 tier 5 banana farm ผมเชื่อว่าการป้องกันเราไหวอยู่ โอเคจบด่านนี้ยืม กด collect จนนี้เป็น tier 5แล้ว เราก็ deposit ต่อ deposit ต่อสีม่วงคือสีที่จะทำให้การโจมตีวึ้งวึ้งมันเกิดครับอัพอันนี้ไว้ ทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบ banana farm ก็มีประโยชน์มากขึ้นทีนี้เราสามารถที่จะเอาเงินมาใช้ได้ตลอดเวลาแล้ว banana farm สาย bank เป็นสายที่ให้เงินดีมากแต่ต้องคอยกดครับ อุ้ยมาหนาเหมือนกันนี่ โอเคยังได้อยู่ หุ้ยมันหนาจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น หนาจริงจังเลยอะแต่ก็ไม่หลุดครับโอ้โห มันต้องมาอีกแน่ ชนมันไปซอมบี้บลูน โอเคเยี่ยม อุ้ยด่านนี้หนามาก หนามากจริงๆเฮ้ยแล้วเดี๋ยว ใกล้บ้านผมเขาเปิดเพลงอะไรกันก็ไม่รู้ครับดังมากเลย จบด่านนี้เราสามารถที่จะเอาเงินออกมาจาก bank ได้ คืนหนี้ไปด้วย ผมต้องคอยแบบคอยรอจังหวะที่จะกด เอาเงิน เก็บเงินแล้วก็ deposit ใหม่อย่างเดียวเลยอะ ดีนะความสามารถนี้มันกดได้แบบว่าไม่จำกัดจริงๆอะดีมากเลยค่อนข้างโกงผมบอกเลยครับ Collect deposit ใหม่ deposit ใหม่ deposit ใหม่โอเค คราวนี้เราคืนหนี้ไปหมดแล้วผมอาจจะไม่ต้องกู้อะไรแล้วก็ได้เพราะว่าการป้องกันเอยหรือว่าอะไรเอยมันโอเคมากๆเลยครับตอนนี้ เรากดเงินจากตรงนี้ได้อ่ะผมอัพ buff ตลอดกาล ของ Alchemist เพราะฉะนั้นต่อไปคืออัพเจ้านี้เป็น tier 5ครับ 20,000 กว่าถือว่าน้อยมาก จริงแค่เราเงินออกมาจาก bank นี่ก็ทำได้แล้วนะ กดเงินได้เรื่อยๆนี่ดีจริง ทีละหมื่นกว่าหมื่นกว่านี่แรงมากเลย จะได้ Prince of Darkness ครับ สามารถปลุกซอมบี้ได้ระดับที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ มันดีขึ้นในหลายๆเรื่องเลยอ่ะเจ้าเนี่ยโจมตีก็ไม่ได้แย่ ข้อเสียคือมันต้องมีศพให้มันปลุกเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเล่นสายอื่นที่มันแย่งศพ ผมลองป้องกันแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วลองดูว่า จะสามารถเปลี่ยนอะไรในภายหลังยังไงได้บ้าง ค่อยๆครับ การป้องกันตอนนี้สำหรับผมก็ถือว่าไม่ได้แย่เลย ถือว่าเข้าขั้นโอเคประมาณนึง โอเค กดเงินเรื่อยๆ แต่จริงๆไม่ต้องกดเราก็ได้อะเพราะว่าเงินเรามันมากพอในการที่จะซื้อได้ทุกอย่างที่เราต้องการแล้วอะ อยู่ที่ว่าจะซื้อหรือไม่เท่านั้นเอง และการได้เงินจาก bank นี่ผมว่ามันก็ เยอะแล้วอะ มันให้เงินมาเจ้านี่ให้เงินผมเป็นแสนกว่าแล้ว และยิ่งให้เรื่อยๆเรื่อยๆมากขึ้นกว่านี้ การที่ผมเอาทุกตัวมาอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยผมอยากรู้มากเลย แต่มันตีได้ครบทุกรูปแบบนะ แต่มันใช่จุดที่ดีจริงหรือเปล่า แบดอะผมมีวิธีสู้ เพราะผมมีอีซีรีส์ไง เออเนอะพูดถึงอีซีรีส์เราอัพอีซีรีส์ดีกว่า
Get the big one!
เงินใน bank อัพเลเวลอีซีรีส์ครับ ให้เขาเก่งขึ้นแค่นี้พอก่อน เพราะว่าถ้าไปถึงด่านหลังๆอ่ะมันเลเวลมันถึงอยู่แล้ว เพราะว่าเขาคืออีซีรีส์ด้วยเขาไม่ได้ใช้ XP มากเท่าไหร่ ผมไม่รู้เลยว่าวิสาดอ่ะผมจะเป็นสายล่าง หรือจะเป็นสายอื่น เพราะว่าสายล่างเนี่ยมันก็โอเคแต่มันแย่งศพไง มันแย่งศพจากเจ้านี่ ศพมันไม่ได้แบบว่าไว้ใกล้กันแล้วมันแบบว่าได้รับพร้อมกันมันไม่ใช่ไง ผมอาจจะเป็นสาย บนคู่กับกลางก็ได้ แต่ผมเก็บเงินไปดูก่อน เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะยังไงดี ก็เก็บเงินไปก่อนครับ แล้วก็คอยเอาเงินจาก bank ออกมาเรื่อยๆ ทั้งกดความสามารถแล้วก็ทั้ง ฝากเงิน โอเค จบด่านนี้เราก็จะกดได้อีกทีหนึ่ง ด่านนี้ด่าน 80 ชิมเคิร์สเราซะเถอะ
Attack, Smudge! Attack! Good kitty! Good kitty!
Deposit ฝากเงินเข้าไป แล้วก็กดเงินปล้นเงินออกมา ฝากเงินปล้นเงิน ฝากเงินปล้นเงินอยู่อย่างเงี้ยแหละ คือการป้องกันมันแอบโอเคอะจนทำให้ผมแบบ ก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะ ผมว่าผมอัพใส่ fireball ดีกว่า แต่มันไม่มี Intense Magic อะแต่มันมีไฟเผาอะ มันช่วยทำ damage โดยรวมได้ บ้าง โอเค เรื่องเงินใน bank นี่ผมไม่ต้องสนใจแล้วก็ได้ ผมว่าเงินมันมากพอละ เงินมันมากพอ ถ้าเราอยากจะขาย wizard เพื่อเปลี่ยนเป็นสายอื่น tier 5เฮ้ย tier 4ผมก็ทำได้ไง เดี๋ยวผมจะไม่น่ารับ ผมจะแค่ เอ้ย จริงๆทำไปเถอะเนาะ มันก็เป็น feature ที่เราไม่ได้ลำบากไง ฝากเงินเอาออก ฝากเงินเอาออก มันแค่ต้องคอยกดเท่านั้นเองครับ เป็น banana farm ที่ให้เงินเยอะมากอะ แล้วมันให้เงินพอๆกับที่ผมแบบ spam banana farm เยอะๆเลยเนาะ แต่ banana farm สายเนี้ยยิ่งมีเวลามากเท่าไหร่มันยิ่งให้เงินเราเร็วครับ ให้เงินเยอะ เพราะเราสามารถมีเวลามากพอที่จะกด skill ได้ บ่อยครั้งในแต่ละด่านเนี่ย skill เงินเนี่ย ทีละ12,000 12,000นี่ไม่ใช่น้อยๆเลย เยอะมาก เดี๋ยวเริ่มไปลุ้นกับด่าน 90 อะ DDT เนี่ยแหละ เพราะว่ากรุ๊ปบอลลูนถ้าทางทีมนี้น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ดูจากทรงแล้วไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกรุ๊ปบอลลูนครับ ทั้งมีไฟจุดแล้วก็มีซอมบี้บลูนคอยจัดการให้ สบายๆไปก่อน แล้วเจ้านี้ไม่มีใครแย่งศพเขาเลย เขาเต็มที่ 3,000 เต็มตลอด ดีละดีละดีละ อุ้ย DDT ละลายเร็วกว่าที่คิดเยอะ ชักสนุกแล้วสิ เอ้า อันนี้ผมไม่ได้ deposit แล้วเนี่ย พอไม่ได้ deposit แล้วเงินตามเยอะเลยครับ อันอื่นอ่ะกดไปเป็น 9,000 อันนี้แบบ นิดเดียวเองอ่ะ ใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะเต็มเลยอ่ะ แต่อันอื่นนี่คือจะเต็มเร็วมากขึ้น เพราะฉะนั้น เอาเงินออกมาแล้วฝากกลับคืนเข้าไปครับ นี่เป็นวิธีที่แบบเร่งเงินได้ดีที่สุดเลย deposit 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 เนี่ย มันเลยเป็น tier 4ไง มันเลยเป็น tier 4ทำให้ banana farm จาก tier 3เป็น tier 4เนี่ย tier 4มันดีมากกว่าเดิมเยอะ ก็เพราะความสามารถในการฝากเงินนี่แหละครับ เอ้า อันนี้ผมลืมอีกแล้วเหรอ วัด แค่นี้เงินก็ต่างละ ต่างกันนิดหน่อย แต่ยิ่งนานยิ่งต่าง ยิ่งแบบ2ด่าน3ด่านนะเลขจะต่างแบบเราจะเห็นได้อย่างชัดเลยครับ มา ด่าน 95 DDT ผมรู้สึกไม่กังวลแล้วอะรู้สึกว่าทีมเรามันจัดการได้ค่อนข้างดีมากอะ DDT อะนะ หลายๆอย่างมันทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยครับ ผมไม่รู้ว่าใครทำ damage ได้เยอะที่สุดอาจจะเป็นตัวซอมบี้อู้500,000เออเจ้านี่แหละ wizard พวกนี้ก็ทำได้ไม่น้อยนะ ตัวละแบบมีหลักเป็นแสนอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ จบด่านนี้เราจะเก็บเงินออกมา banana farm ตัวนี้ให้เงินเยอะมาก 300,000 เยอะจริง โอ้ทำลายกลุ่มได้ดีมากอะทีมเราอะ ทำลายกลุ่มได้ดีมากๆอะและทำลายเดี่ยวก็ไม่ได้แย่ด้วย ดูสิ นี่คือทำลายเดี่ยวนะ เพราะมันคือ CMG แบบ เสริมเหล็ก ก็ถือว่าโอเค แล้วเรามีความสามารถเสาของ Easily ถ้าเราต้องการนะ ผมว่าด่านนี้เราปล่อย curse ดีกว่า กังวลครับกังวล ปล่อย curse Easily ทำให้ไม่มีตัวลูกออกมานะ ด่านนี้ผมวางเสา buff ทุกคน น่าจะทำลาย DDT ได้มั่นมากยิ่งขึ้น เยี่ยม และด่าน100ปล่อย curse ครับ จบเลย ปล่อย curse ของ Easily เข้าไปก็คือจบแล้ว เพราะว่าแบดมันค่อนข้างที่จะเจ็บ มันออกลูกไม่ได้แหละ เวลามันโดน curse Easily เราชนะแล้วครับ ด่าน100โอเค เงินก็ยังแบบ ก็ยัง sky high อ่ะ ดูสิ เงินให้เยอะมาก แต่มันต้องคอยกดครับ โดยเฉพาะเจ้าเนี่ย 400,000 กว่า มันแทบจะให้เงินเท่ากับตอนที่ผมมีนะตอนนี้เลยเนี่ย ทีมนี้ผมไม่คิดว่าจะมาถึงด่าน100ได้แบบสบายแบบนี้นะ ที่เห็นอยู่สบายกว่าที่คิดเยอะอ่ะผมพูดเลย สบายกว่าที่คิดเยอะ ผมคิดว่ามันจะลำบากกว่านี้ พอละ โชว์ความสามารถการเงินได้อย่างเต็มที่เลย 400,000 400,000 กว่า สุดยอดมากๆเลยครับ ผมประมาทมันเกินไป แต่ก็คนที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดก็คือเจ้า wizard tier 5 พอมันมีเจ้าซอมบี้ออกมาด้วยแล้วเนี่ยมันช่วยเสริมการป้องกันให้ดีมากยิ่งขึ้นแล้ว wizard tier 5สายล่างเนี่ยมันจะมีข้อน่ารักตรงที่ว่า ระยะโจมตีของเขาจะกว้างแบบกว้างมหาศาลเลยทำให้เก็บศพได้อย่างเต็มที่เต็มหน้าจอจริงๆใช้ได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างกับการเล่นในครั้งนี้ก็สำหรับส่วนตัวแล้วผม ดูถูกทีมนี้ไปนิดนึงเล่นไปเล่นมาเฮ้ยมันเก่งกว่าที่เราคิดเอาไว้เยอะเลยนี่นะถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ แล้วทุกคนล่ะเห็นแบบที่ผมเห็นด้วยหรือเปล่า โอเคประมาณนี้แล้วกันครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้ผม punza นี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะสวัสดีครับผม